สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนหลักสูตรทำร้านอาหารแบบนี้ไม่มีเจ๊ง by โค้ชรุ่งโรจน์หรือโค้ชบ๊อบนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับ ในเรื่องของ mindset ในการทำธุรกิจร้านอาหารว่าเป็นยังไง ให้ประสบผลสำเร็จ เรามา ฟัง วิดีโอของอาจารย์ก่อนนะครับว่าอาจารย์จะมีวิดีโอนำเสนอก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียดของ mindset ในการทำธุรกิจร้านอาหาร ขอเชิญชมครับ
Choose หลายคนคงเคยมีความคิดว่า ถ้าเราได้เกิดเป็นคนนั้นคงจะดี ถ้าเราได้เกิดมาในตระกูลนี้นะ และก็มีอีกหลายคนคงไม่ทันมีเวลาคิดแบบนั้น เพราะแค่คิดว่าวันนี้จะไปต่ออย่างไร ก็มืดไปหมดทุกด้าน มันคือสัจธรรมที่ทุกคนตระหนักได้ เราเลือกเกิดไม่ได้ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเล่า คือเราไม่สามารถเลือกชาติกำเนิด แต่สิ่งที่เราเลือกได้ คือสิ่งที่เราจะเป็น Change สิ่งที่ผมยึดถือมาตลอด คือเราเลือกสิ่งที่เราจะเป็นได้ แค่เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนการกระทำ ตั้งเป้าหมาย และมุ่งไปอย่างจริงจัง ผมเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ แม้ในยามที่เราคิดว่ามาถึงทางตัน ผมเริ่มจากการเป็นพนักงานในร้าน เค เอฟ ซี สู่ผู้บริหาร เค เอฟ ซี และก้าวเข้าสู่เจ้าของกิจการ หรือจากนักเรียนบ้านๆคนหนึ่งมาเป็นด็อกเตอร์ติดดิน และเลือกที่จะส่งผ่านความรู้ประสบการณ์ ผ่านการเป็นวิทยากรพิเศษ ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนเลือกสิ่งที่จะเป็นและตั้งเป้าหมายไว้ เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงบางความคิด บางการกระทำ ทุกคนก็จะไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ในที่สุด มาร่วมกัน Choose and Change คนทั้งโลกมากมายรอเราอยู่ อาร์ เจ โค้ชรุ่งโรจน์ Business Coach and Consultant
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากได้ชมวิดีโอนะครับ ในวิดีโอก็จะบอกถึงประวัติความเป็นมาของอาจารย์นะครับว่าการที่เรา อยากทำธุรกิจร้านอาหาร หรือการที่เราเนี่ยมีเป้าหมาย ในการทำงานนะครับ ในวิดีโอก็จะบอกที่มาของอาจารย์นะครับ ในคอนเซปต์ของ Choose and Change นะครับ เพราะวันนี้นะครับหลังจากที่อาจารย์สอนให้พวกเราแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนถูกไหมครับ ผลก็จะไม่เกิดนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่จะบอกคือ ชีวิตคนเรานะครับ เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้นะครับ ตามรายละเอียดวิดีโอที่อาจารย์ นำเสนอเราไปนะครับ ฉะนั้นเรามาดูนะครับ mindset ในการทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยอาจารย์จะมีหลักอยู่ ห้า no นะครับ ในหลักของ ห้า no เนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ ในหลักของ ห้า no no ตัวแรกนะครับ เราต้องรู้จัก ตัวเองก่อนนั่นคือ know yourself ก่อนนะครับ นี่คือ know ตัวแรก know ที่ตัวที่สองก็คือ know your people เราต้องรู้จักเรื่องของคนนะครับ know ตัวที่สามก็คือ know your business นะครับ เพราะเราต้องรู้จักธุรกิจที่เราจะทำนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจร้านอาหารเนี่ยก็มีหลายรูปแบบหลายประเภทของธุรกิจร้านอาหาร และตัวที่สี่ก็คือ know your customer เราต้องรู้จักลูกค้าเรา ถ้าเราไม่รู้จักลูกค้าของเรานะครับ เราก็ จะทำร้านอาหารประเภทไหนนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ต้อง know your profit เราก็ต้องรู้จัก การ ทำงบกำไรขาดทุน นะครับ นี่คือหลัก ห้า no ที่อาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจก่อนที่จะทำธุรกิจร้านอาหาร นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรู้จักกับ no ตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือ know yourself นะครับ ในหลักของ know yourself นะครับ มีอยู่ สี่ ประการ นะ know ตัวแรกก็คือเราต้องเป็นตัวที่แท้จริงของเราก่อน ก็คือ ตัวของเราเป็นแบบไหน เราต้องเป็นแบบนั้น นะครับ เราไม่สามารถที่จะลอกเลียน คนอื่นได้นะครับ นี่เป็นตัวจริงของเราก่อนนะครับ ส่วน no ตัวที่สองก็คือเราต้องรู้จักตัวเอง ตัวเองหมายความว่า ตอนนี้เราทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ นะครับ แล้วเราต้องรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ขณะนี้นะครับนี่รู้จักตัวเอง โนตัวที่สามคือโนอะไรครับ เป็นนายของตัวเอง เป็นนายของตัวเองคืออะไร หมายความว่าในแต่ละวันเนี่ยเราต้องตื่นกี่โมง นะครับ ในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราไปทำอะไรมาบ้าง นะครับ หลักการง่ายๆก็คือว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยตื่นหกโมงเช้า ตื่นหกโมงเช้าทำอะไร เจ็ดโมงเช้าทำอะไร แปดโมงเช้าทำอะไร เก้าโมงเช้าทำอะไร วันนี้นะครับทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันหมด แต่ ใครจะใช้เวลาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ให้มีประโยชน์มากที่สุด เราต้องเป็นนายของตัวเองนะครับ แล้วข้อที่สี่ง่ายๆนะครับ สิ่งที่เรา จะ เจริญเติบโตในธุรกิจร้านอาหารนะครับ ข้อต่อไปก็คือเราต้องเป็นคนที่ถ่อมตัว นะครับ เวลาเราไปหาผู้ใหญ่ เราไปหาลูกค้า เราต้องรู้จักถ่อมตัวนะครับ การถ่อมตัวก็หมายความว่าการที่เราได้เรียนรู้จักกับคนได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่คือหลักข้อแรก ข้อแรกคือ know yourself นะครับ ตัวต่อไปตัวที่สองคือ know your people ในตัวของ know your people เนี่ยครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องรู้จักพนักงานของเราทุกคนในร้านหรือในองค์กร แล้วพนักงานของเราทุกคนเนี่ยเราต้องรู้ว่ามีความสามารถอย่างไร เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าพนักงานของเรามีความสามารถอย่างไรเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะใช้งานเขาอย่างไรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยหลักข้อนี้อาจารย์ก็จะมีหลักให้เราเราเรียกว่าสี่เก่งนะครับ สี่เก่งคืออะไรบ้าง เก่งแรกนะครับ เราต้องคัดเลือกคนที่เก่งคิดก่อน คิดก่อนว่าเราจะทำอะไรถูกไหมครับ ในเมื่อเราคิดออกมาแล้วถูกไหม เราก็สามารถขีดเขียนออกมาเป็นงาน อันที่สองคือเก่งงาน ถูกไหมครับ พอได้เก่งงานเสร็จแล้วนะครับ เก่งตัวที่สามก็คือเก่งอะไรครับ คือเก่งคน ถูกไหมครับ เพราะเก่งคนหมายความว่าเราได้งานมาแล้ว เราก็ต้องหาคนไปทำงานให้เรา นะครับ และตัวที่สี่ก็คือเก่งบริหารตัวเอง ดังนั้นการบริหารตัวเองเป็นจุดจุดสำคัญ การบริหารตัวเองเป็นจุดสำคัญ เราต้องรู้ว่าเราจะบริหารตัวเองอย่างไร ให้มีความประสบผลสำเร็จในตัวของเรานะครับ นี่คือ know ตัวที่สอง ส่วน know ตัวที่สามก็คือครับ know your customer customer คือใคร ลูกค้า หลักง่ายๆคือลูกค้าคือพระเจ้า ถ้าเราไม่มีลูกค้าเราอยู่ได้ไหมครับ เราอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นลูกค้า เป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญ เราต้องสอนพนักงานทุกคนว่าใครเป็นคนจ่ายเงินเดือนให้กับน้องๆที่ร้าน คนที่จ่ายเงินเดือนของน้องๆที่ร้านคือใครครับ ก็คือลูกค้า ฉะนั้นคำว่าลูกค้าเนี่ย ตามหลักการก็มีลูกค้าอะไร ลูกค้าหลัก ลูกค้ารอง ลูกค้าหลักก็คือใคร ก็คือลูกค้าที่มาเป็นลูกค้าของเรา ถูกไหมครับ ส่วนลูกค้ารองรองก็คือหมายว่าคนที่อยู่บริเวณใกล้รอบๆตัวเราก็เป็นลูกค้าของเรา นะครับ นั้นเราต้องรู้จักลูกค้าของเราว่าเป็นใคร ข้อที่สี่ know your business business หมายว่าธุรกิจที่เราทำ เราคิดว่าธุรกิจเราเป็นธุรกิจอะไร ไอ้นี้เราต้องรู้จักธุรกิจเราก่อน เราต้องมีปรัชญาในการทำธุรกิจของเรา เราต้องมีเป้าหมาย ขององค์กรเรานะครับ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายได้ไหม ไม่ได้ เราต้องมีวัฒนธรรมองค์กรของเราว่าเป็นอย่างไหนแบบไหนนะครับ เราต้องมีวัฒนธรรมดูแลลูกค้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ customer mindset อันนี้นี่คือหลักของการ know your business มาดูว่า Know Your Business ของเรา สมมุติถ้าเราทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ย เยอะมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจร้านอาหารไทย ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารอิตาเลียน ร้านอาหารจีน ร้านอาหารอินเดีย ร้านอาหารเกาหลี ฉะนั้นธุรกิจของร้านอาหารนะครับ สิ่งที่อาจารย์อยากนำมาเสนอคือว่ามูลค่าของตลาด ร้านธุรกิจร้านอาหารน่ะมีจำนวนมากกว่า สี่แสนสามหมื่น ล้าน ซึ่งค่อนข้างที่จะ โต ฉะนั้นในธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมีความจำเป็น นะครับและสำคัญเพราะทุกคนต้องกินนะครับ ฉะนั้น ในตัวเลขที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ปี ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง นะจนถึง หกสาม ทุกปีมีการเจริญเติบโต นะครับ ฉะนั้น ในตลาดของธุรกิจร้านอาหารที่อาจารย์บอกว่า สี่แสนสามหมื่น กว่าล้านเนี่ย มันก็มีอาหารหลายๆประเภทที่อยู่ในมูลค่าตลาดที่เราต้อง ทำความเข้าใจ นะครับ อย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างว่าถ้าเราทำธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่น ก็มีประมาณ สองหมื่น ล้าน ถ้าทำร้านอาหาร ไทยก็มีประมาณ แปดพัน ล้าน ถ้าทำร้านอาหาร Quick Service Restaurant ก็เป็นประมาณ สองหมื่น กว่าล้าน ฉะนั้นมูลค่าตลาดเหล่านี้เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำร้านอาหารประเภทไหน นะครับ อันนี้คือข้อมูลก่อนที่เราจะทำธุรกิจร้านอาหาร นะครับ ต่อไปเรามาดู Know ตัวที่ห้านะครับ Know ตัวที่ห้าของเราคืออะไร ก็คือ Know your profit ฉะนั้น ในส่วนของ Know your profit เนี่ยจำเป็นและสำคัญว่าเวลาเราทำร้านอาหารเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่างบลงทุนเราเท่าไหร่ นะครับ แล้วเราต้องรู้ต้นทุนของเราก่อน อย่างเช่นต้นทุนสินค้าเราประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องรู้ ต้นทุนของค่าแรงงานของเราเท่าไหร่เราต้องรู้ อย่างเช่นค่าแรงงานของเราประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องรู้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยในการลงทุนของเรานี่เท่าไหร่ นั้นในการทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยกำไรเราต้องประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นธุรกิจ ที่น่าลงทุนในการทำธุรกิจร้านอาหาร ฉะนั้น จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจร้านอาหารนะสิ่งที่อาจารย์อยากจะฝากนะครับ หนึ่ง ต้อง know yourself ก่อนนะครับ นี่คือจำเป็นและสำคัญ สอง know your people อันที่สาม know your customer อันที่สี่ก็คือ know your business และสุดท้ายก็คือ ข้อห้าคือ know your profit and loss ฉะนั้น ในการทำธุรกิจอันนี้เป็น mindset ที่เราทำต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ